บาสยามเย็นที่ไฟฟ้าคลองเตยจ้ามาแววนี่ ลืมไปเลยว่าวันนี้ทั้งวันยังไม่ได้กินอะไรเลย จัดซะหน่อยเบาๆพอดีว่า2วันก่อนเหมือนท้องอาหารเป็นพิษท้องไม่ค่อยดีเท่าไหร่ วันนี้กินแค่นี้พอแหละเบาๆนั่นแหละครับ ว่าแล้วก็สวัสดีอย่างเป็นทางการนะจ๊ะ วันนี้มาถึงแล้วครับที่ไฟฟ้าคลองเตยไม่ได้มานานเลย จริงๆอ่ะที่มาวันนี้เพราะว่าเพื่อนนัดให้มาเล่น บวกกับว่า ใกล้จะมีแข่งแล้ววันนี้มีจับฉลากด้วยก็เลยมาดูด้วยเลยทีเดียว นี่แหละ ดีนะ มาถึงหลังฝนตกพอดี <laughs> เรียกว่าโชคดีเลย ตอนที่มาถึงฝั่งนี้คือฝนหยุดเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องเปียกฝน <laughs> นี่ฝนหยุดไปแล้ว วันนี้มานี่เลยครับไฟฟ้าคลองเตย เหมือนเดิม บาสยามเย็นมาแล้วจ้า วันนี้เพื่อนชวนมา วอร์มกันที่ไฟฟ้าคลองเตย ซึ่งก็ไม่ได้มาสักพักใหญ่แล้ว หลังจากคราวที่แล้วนะ ก็เป็นช่วงนานอยู่ <laughs> วันนี้เอาซะหน่อย นี่แหละเดี๋ยว วันนี้มาเร็วครับเพราะว่าตอนแรกกลัวว่าฝนจะลงไง แต่ว่าด้วยความที่เราโชคดี ตอนที่มาถึงนี่คือฝนหยุดไปแล้วเนี่ยพื้นยังเปียกอยู่เลย หยุดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสักพักจะขึ้นไปบนโรงยิมแล้วครับ ตามนี้เลยจ้าอ๋อ ประมาณกลางๆเดือนกรกฎาคมที่นี่จะมีจัดแข่งประจำปี ซึ่งวันนี้ มีการจับฉลากแบ่งสายด้วยเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศการจับฉลากแบ่งสายมาฝากนะจ๊ะ ถ้าโทรศัพท์แบตไม่หมดซะก่อน <laughs> พอดีโทรศัพท์แบตจะหมดแล้ว นั่นแหละเดี๋ยวไปดูกันข้างบนเลยครับ วาร์ปขึ้นมากันเลยนี่ขนาดว่าผมมาเร็วแล้วนะ นี่ขนาดปกติอะเวลาประมาณเนี้ยคือตอนเนี้ยมันยังไม่ 5 โมงเย็นเลยนะ คนเริ่มมาแล้ว เริ่มมาซ้อมเริ่มมาวอร์มแล้ว ทั้งที่ปกติถ้าเป็นเวลานี้แล้วผมมาถึงเนี่ย ยิมมันจะว่างเปล่าเลยครับเต็มที่ก็มีแค่พี่ต้อมคนเดียวเนี่ย แต่วันนี้ดีจังก็เพราะว่าอย่างที่บอกแหละ ประมาณเดือนกรกฎาเนี่ยจะมีแข่งแล้ว คนก็เลยจะมาเยอะหน่อยเรียกว่าฤดูการแข่งขันมันใกล้เข้ามาแล้วจ้า นี่แหละครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็คงจะเริ่มเล่นเกมแรกกันแล้วแหละ ที่ไฟฟ้าคลองเตย อ้อ แข่งปีนี้ผมเล่นด้วยนะแต่ผมเล่นรุ่น อาวุโสแล้วจ้ารุ่น45บวก ก็ปกติก็จะเป็นรุ่นประชาชนใช่ไหมแต่นี่ปีนี้ ผมได้ ลงรุ่น 45 แล้ว ไม่เล่นแล้วรุ่นประชาชน <laughs> ไม่เอาแล้ว นี่เลยครับ คนก็เริ่มทยอยขึ้นมากันอย่างรัวๆ อย่างรวดเร็วด้วยสิ ผมว่าจริงๆ อาจจะเป็นเพราะว่าวันนี้ฝนตกด้วยมั้งคนเลยทยอยมากันตอนนี้ เราว่าเรามาเร็วแล้วนะ มีคนมาเร็วกว่าเราอีก วอร์มรอกันเรียบร้อยแล้ว นี่เลย ก็ นี่แหละ ตามนี้เลย เดี๋ยวไป โอ้โอแบตจะหมด <laughs> เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดแล้วก็มาลุยแล้วครับ นี่แหละครับ พอคนมาถึงเขาก็เริ่มลุยกันเลยครับ นี่ก็ประมาณ เกมแรกสิ ใช่ เริ่มที่นี่ก็จะมีกฎอยู่ที่ว่าเกมแรกก็คือจะวอร์มก่อนเกมหนึ่ง พอวอร์มเสร็จ21แต้ม คู่นี้ก็ rematch กันอีกทีหนึ่ง นี่ละมั้งเขาเลยรีบมากันเร็วๆ ได้เล่นเกมวอร์มก่อน เพราะว่าน้องๆหลายๆคนปกติก็จะเจอ ตอนแบบ เย็นๆเลยไม่ได้มาเวลานี้แน่ๆ แต่ก็ดีครับมากันเยอะๆ สนุกดีครับ โอ้เด็กๆ น้องๆที่นี่ฟิตชิบเป๋ง วิ่งกันปี๊ดปาดปี๊ดปาดตามแทบไม่ทันเลย ไอเราก็ไขข้อไม่ค่อยดีด้วย ผมตกลงกับเพื่อนซีผมไว้ว่า เราต้องเข้าสู่โหมดคลีนตัวเอง ก็เลยตกลงกันว่า เราจะงดดื่ม เป็นเวลา1 เดือน เพื่อเคลียร์ ของค้างสต็อกในร่างกาย <laughs> ก็ทำมาได้สักพักแล้วนะ ทำมาได้ประมาณ 2-3 วัน เล่าให้เพื่อนฟังแม่งฮาชิบเป๋งเลย อ๋อ แล้ววันนี้คือนัดกับเพื่อนมาด้วยกันใช่ไหมไอ้เพื่อนที่มาเจอมันบอกว่า อันนี้เป็นเรื่องฮา มันบอกว่า เพิ่งเห็นว่ามึงทำช่อง เพิ่งเห็นคลิปใน YouTube ในช่องโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย ไอ้รุ่นน้อยคนหนึ่งรีบพูดขึ้นมาเลย ใช่ พอดูคลิปแรกปุ๊บ ระบบมันรันมาให้ดูรัวๆเลยครับ ดีใจจังเลย ต้องขอขอบคุณ AI ด้วยนะ แล้วก็ขอขอบคุณทั้งน้องทั้งเพื่อนทุกท่านเลยที่ ติดตามกันนะครับ อ๋อ จริงๆมีหลายคนทักมาด้วยแหละ จริงๆหลายๆคนก็ทักมาทั้งในคอมเมนต์ แล้วเวลาเจอหน้ากันก็ทักกันนะ มีอะไรก็แนะนำได้นะครับ ติชมได้ แนะนำได้ ด่าได้ เพราะผมก็ไม่ได้ฟังดี เพราะผมทำตามใจผม <laughs> แล้วนี่แหละ วันนี้ก็จะเล่นอยู่ที่นี่แหละครับ แต่กะจริงๆอะตั้งใจว่าจะเล่นประมาณ2เกม แล้วจะรีบกลับ เพราะว่าคนเยอะ ที่ไหนได้ พอเราเล่นเกมแรกไปแล้วสิ มันเป็นภาระผูกพันเพราะเราตั้งใจว่าเราจะเล่น2เกมใช่ไหมแต่วันนี้มันมากันเป็น10ทีมนะครับ กว่าทีมผมจะได้เล่นครั้งต่อไปมันต้องรอวนรอบในขณะที่ก็มีทีมใหม่ๆเข้ามาด้วยนะ รอเป็นชั่วโมงเลยอะรอบันเทิงเริงใจรอแบบ รอแบบไม่ต้องคิดชีวิตอะนั่งไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยคือถ้าไม่ตัดใจกลับก็นั่งไปเถอะอย่างเงี้ย เล่นเกมแรกตอน 5:30 เล่นเกมต่อไปตอนประมาณ ทุ่มครึ่ง อะไรประมาณเนี้ย ยกตัวอย่างนะ คนเยอะมากวันนี้คนเยอะมากจริงแต่ก็ดูสนุกนะครับดูเพลินเพราะว่าน้องๆที่นี่เขาฟิต ร่างกายแข็งแรงชนกับโปปาโปปากวิ่งกันปูดปาดปูดปาดอย่างเงี้ยดูเลย ให้ภาพมันเล่าเรื่องก็ได้นะว่าวิ่งกันยังไง แข็งแรงจริงที่นี่ เสร็จแล้วกลับบ้านดีกว่า กลับถึงบ้านแล้วจ้า <laughs> ฝนตก กลับมาแล้วกลับมาถึงบ้านสักพักแล้วครับ เดี๋ยวจะไปอาบน้ำนอนแล้วโอ้ วันนี้ที่สนามคนเยอะมาก โคตรเยอะเลยดีกว่า ใช้คำนี้เลยก็ได้นะ แหม <laughs> คิดแล้วเขินนะเวลาแบบ เราไปสนามใช่ไหมแล้วมีคนแซวว่าเฮ้ย ทำช่องนี้มา เฮ้ยดีใจจังจริงๆส่วนตัวดีใจนะยิ่งอย่างวันนี้แบบไปที่สนามบอกมีทั้งเพื่อนมีทั้งรุ่นน้องบอกว่า เผลอเข้ามาดูช่องเรา <laughs> นั่นแหละครับขอบคุณมากๆเลยนะ ที่หลงมาดู ดูบ่อยๆนะ ดีใจจังเลย <laughs> นี่ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วครับกินข้าวเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปอาบน้ำ นอนแล้ว นะ ขากลับฝนตกเลย ช้านิดหน่อย ตามนั้นเลยจ้ะ ขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับทุกๆการติดตามทุกๆกำลังใจโอ้ very good very good นะช่วงนี้พยายามจะคลีนตัวเองพยายามจะไม่ไปสังสรรค์ <laughs> ทำสภาพอยู่พอนี่เริ่มมาประมาณ เริ่มไม่ดื่มนะประมาณ 3-4 วันได้ สภาพไม่มีเลยครับยังเพลีย เหมือนมันต้องปรับสภาพร่างกายใหม่อ่ะ แต่มันเพลียจริงๆนะ จากคนเคยกินแล้วไม่กินเนี่ยดูเหมือนจะดี เรียกว่าเขาเรียกอะไรอยู่ในช่วงหักดิบแล้วกันประมาณเนี้ย พยายามทำอยู่นะ ตามนั้นเลยจ้าเดี๋ยวว่ากันนะจ๊ะ สภาพดีเหมือนคนเล่นกีฬาได้เมื่อไหร่ ค่อยมาลุยกันใหม่นะ แต่คิดว่า คงไม่ได้สัก <laughs> คงไม่ใช่ทาง ตามนั้นแหละครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ ทุกท่านสำหรับทุกการติดตามทุกๆกำลังใจที่มีให้กันนะจ๊ะ บ๊ายบาย Good night.